สวัสดีครับ วันนี้มาดูรถหล่อประจำทีมงานครับ จะพามาดูครับ ว่าเขาแต่งอะไรบ้าง นี่ครับบังฝุ่นหน้า ฟังเสียงครับฟังเสียงหน่อย ฟังเสียงหน่อยฟังเสียงหน่อย นี่ ยังโหดครับ รถหล่อประจำทีมงานครับ สายลั่นเลยครับวันนี้ ขับโดยพี่จอน บัฟเฟอร์ครับ นี่ครับยางเรเดียนเลยครับยางครับ156บิสโตนครับ ใส่เรเดียนครับผม บังฝุ่นหน้าโหดๆครับ กันชนนี้ มันเอาขึ้นเอาลงได้นะครับเนี่ย เวลาวิ่งดินก็ยกขึ้นครับ ถ้าวิ่ง ต้องการเอาลงก็เอาลงได้ครับมันจะยกได้ครับกันชนครับ แต่งจัดเต็มครับวันนี้ หน้าโหดๆครับ ยังรอครับผม เดี๋ยวพาไปดูข้างในนะครับ นี่ครับข้างในครับ ติดม่านด้วยครับมีเครื่องเสียงด้วยนะครับเนี่ย
ขอทายนะ ผมได้รับเชิญให้ไปเยือนทำเนียบขาวใช่ไหม
นี่ครับ เจ้าของเราสุดหล่อครับผม
เมื่อ 10 นาทีก่อนโครงการ Triple X ถูกยุบอย่างเป็นทางการ
<laughs>
รายชื่อเจ้าหน้าที่ทุกคนถูก
พี่จอร์จบัฟเฟอร์ของเราครับผม
และขึ้นบัญชีเป็นศัตรูของชาติ
ใครที่เอาปืนจี้ผมแบบนี้คิดผิดทุก
ดูหนังด้วยนะครับเนี่ยโห นี่ครับชีวิตคนขับรถหกล้อ
นี่ปกติมันถึงจะมารับตัวเขาติดอาวุธจะมาตราศึกอย่างเงี้ยเหรอ
ปกติไม่นะดูน่าโทษที สวยแล้ว
เนี่ยมีเงินอยู่แค่100 บาทนี่นะครับ
เอาแล้วถึงคราวแล้วใช่ไหมเนี่ย พวกเขาจะมายิงเราใช่ไหมหนีเรา
ครับพอดีวันนี้เราก็มา ย้ายบ่อพอดีครับมาวิ่งงานร่วมกับเขาอยู่ที่ ประคำครับผม ที่นี่ค่าเที่ยวดีมากครับเที่ยว300ครับผม รถ6 ล้อเหลือ100น่าจะ170ราคาดีมากครับแถวนี้ เนี่ยตอนนี้บ่อนี้เสร็จแล้วครับ กำลังจะย้าย ไปอีกบ่อหนึ่งครับ ทีมงานของเสียทีบครับอยู่ประคำครับ นี่ครับรถทีมงานเขา ตอนนี้เรากำลังจะย้ายรถ เดี๋ยวมาดูตอนขึ้นเทรลเลอร์ครับ เพราะว่าโซ่มันก็ไม่ดีข้างหนึ่งครับโซ่มันหย่อนครับ ซีลตัวอัดจาบีมันรั่วครับ ไม่รู้มันจะขึ้นแล้วมันจะมีปัญหาอะไรป่ะครับเดี๋ยวคอยดูนะครับ นี่ครับสภาพเทรลเลอร์เขาครับ แคท312ครับ พาไปดูโซ่ข้างที่มันหย่อนครับไม่รู้จะขึ้นได้หรือเปล่า นะครับกำลังอัดจระบี พอได้ขึ้นเทรลเลอร์ครับ นะครับ นะครับอัดจระบีให้มันให้ล้อนำมันตาม track มาครับ เดี๋ยวมาคอยดูตอนขึ้นกันครับ นี่ครับเทรลเลอร์เจ้าคุณปู่ครับ สีทหารครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับตอนขึ้น ว่าจะมีปัญหาอะไรไหม ตอนนี้กำลังเร่ง track ครับ ครับ เริ่มมาขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวคอยดูกันครับ <laughs> ขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปแล้ว สบายครับสบายมาก นี่ครับเดินขึ้นไปเลยครับแบบง่ายๆครับ นี่ครับวิธีขึ้นเทรลเลอร์ครับขึ้นแบบ ไม่ต้องมาค้ำครับ ถ้าค้ำนี่มัน ความเสี่ยงมันก็จะสูงขึ้นครับเวลากดไปกดให้ลอยครับ แต่ถ้าเกิดรถตัวเดินเรามันมีกำลังดีแล้วก็สามารถเดินขึ้นได้เลยครับเดินแบบ แล้วใช้ตัวถ่วงข้างหน้าแล้วก็เดินได้เลยครับแบบเนี้ยขึ้นง่ายดีครับ โอเคแล้วเสมอเป๊ะ ครับเดี๋ยวเราก็ย้ายไปบ่อครับเดี๋ยวไปดูกันข้างหน้าที่บ่อครับว่าจะเป็นยังไงครับบ่อครับ โอเคครับสวัสดีครับ